โง่ หรือเปล่า ให้แนะนำตัวอะไรอีก
ไม่ค่ะเขาหมายถึงว่า เขาจะแนะนำตัวเฉยๆค่ะเขาไม่ได้บอกว่าให้ท่านแนะนำตัว
แนะนำตัวมาหน่อยน้องรัก
พี่ก๊อฟแนะนำตัวหน่อย
แนะนำตัวมา
แนะนำตัว เดี๋ยวผมขอคุยกับ แฟนผมก่อน
เอา
ขอบคุณค่ะ
คุย
กูนี่เพื่อนผู้ช่วยผู้จัดการ
ว้า
พ่อมตาย ห่วย
เขาอยากรู้จักไงเขาไม่เชื่อว่า เฟื่องอ่ะเป็นเมียพี่ก๊อฟ
มันจริงหรือเปล่าล่ะ กูว่าไม่ใช่หรอกเมียน้อยมั้ง
เดี๋ยวว่าจะไม่ครับ หืม
ห่วยแตก เมียน้อย
คือถ้าพูดดีๆก็จะแนะนำตัวนะ แต่เฮ้ยมันไม่ใช่
โอเคค่อยคุยกันเดี๋ยวโทรหา
เออ แนะนำตัวหรอกว่า
กูว่าเมียน้อย ผากเลย ปล่อยให้กูมั่ว
เฮ้ย
เวียนระยำ มึงปล่อยให้กูปล่อย ไข่ไปหมดเนี่ย ชิบหายไอ้หน้าแบบนี้เนี่ยไม่ใช่เลยไม่ได้เป็นตำรวจเลยเนี่ย เวียน หน้าแบบหมาแบบนี้ไม่เป็นตำรวจหรอกกูว่าโอ้ชิบหาย ไม่ได้เป็นตำรวจหน้าแบบนี้นี่ เขาไม่เป็นตำรวจหรอก โว้ยเอ้ย ชิบหาย หน้าแหลมๆอย่างงี้โอ้ไม่ได้เป็นตำรวจหรอก
ไปเดินเข้าเลย ได้เครื่องแล้ว
ไปเดี๋ยว สวัสดิ์ พุ่งนะโอเค
อันนี้เรียบร้อยนะหนูนะเรียบร้อยนะโอเค
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
โอเคนะผมจ่ายแล้วเรียบร้อยโอเค
เนาะ จ้าจ้า